สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเราวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องสัปดาห์ค่ะเด็กๆ ซึ่งวันนี้คุณ Kru thungmay ก็มีเพลงมาฝากเด็กๆนะคะ ชื่อเพลงว่าพบกันใหม่ค่ะ ไปฟังกันเลย
พบกันใหม่ พบกันใหม่ จากกันไปแล้วจะกลับมา โอละเฮลันลันลา หนึ่งสัปดาห์เราหยุด 2 วัน เสาร์อาทิตย์ ฉันคิดถึงเธอ ฉันนอนละเมอหัวใจไหวหวั่น จากกันไปเมื่อไรจะพบกัน พอถึงวันจันทร์เราก็พบกันใหม่
สัปดาห์หนึ่งมี 7 วัน หรือว่า 7 วัน เรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ ก็อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอเข้าใจ ว่ามีสีอะไรมาอยู่คู่กันถึง 7 วัน วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพู อารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหน วันพุธสีเขียวน่าหลงใหล วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์นั้นอยู่คู่กับสีฟ้า วันเสาร์นั้นวันสนุก มีสีม่วงคู่กันล่ะค่ะ ก็ครบ 7 วัน 7 สี วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพู อารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหน วันพุธสีเขียวน่าหลงใหล วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์นั้นอยู่คู่กับสีฟ้า วันเสาร์นั้นวันสนุก มีสีม่วงคู่กันล่ะค่ะ ก็ครบ 7 วัน 7 สี
ค่ะเด็กๆ สัปดาห์นะคะ หมายถึงรอบของวันทั้งหมด 7 วันค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า 1 สัปดาห์ 1 สัปดาห์จะมีทั้งหมด 7 วันนะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และวันเสาร์ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือ 1 สัปดาห์มีทั้งหมด 7 วันนั่นเองค่ะเด็กๆ ช่วงคำถามน่ารู้ ข้อที่ 1 วันใดบ้างที่เด็กๆมาเรียน คำตอบก็คือ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 วันใดบ้างที่เด็กๆไม่ต้องมาเรียน คำตอบคือ วันเสาร์และวันอาทิตย์นั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 ตอนเช้าเด็กๆทานข้าวกับอะไรมาคะ ติ๊ก ตอก ติ๊กตอก เรามาร่วมกันหาคำตอบและสนทนากันค่ะเด็กๆ คำศัพท์ประจำวัน Week week W E E K week แปลว่าสัปดาห์ อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ Week week W E E K week แปลว่าสัปดาห์ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมกลุ่มใหญ่เรื่องสัปดาห์ของเราวันนี้ เด็กๆ คะอย่าลืมนะคะ ทบทวนบทเรียนอยู่เสมอๆ นะคะ สำหรับวันนี้คุณ Kru thungmay ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ